ในคำอธิบายมันก็บอกนะว่ามันทำร้ายบอนนี่อ่ะแต่ว่ามึงไม่ละอายใจบ้างเหรอผมมาแบบนี้ทีไรมึงโดนล้อแบบนี้ทุกที
ชิงร้อยชิงล้าน แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ ร้อยจึงจะมีแค่ร้อยฉันให้เธอหมดร้อยยอมให้เธอหมดใจ ล้านใครจะมีกี่ล้านจะให้มากี่ล้านฉันไม่มีเปลี่ยนใจ
มีเธอเพียงหนึ่งก็พอแล้ว เธอเป็นยิ่งกว่าเงินล้าน หากมีใครแย่งเธอไปนั้น ต้องแข่งกันชิงกันไม่มีถอย
จริงๆแล้วผมไม่อยากปล่อยให้ intro มันนานนะ แต่กูชอบ ถ้าคนคุ้มกับมันเป็นเฟรดดี้รุ่นนี้แล้วก็โอ้โหบอกเลย ไอพวกตัวร้ายเอาแอชลีไปไม่ได้แน่นอน <laughs> ไหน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 ดูไอหุ่นพวกนี้สิโอ้โหอะไรเส้นนี้คุ้นๆนะเนี่ย เห็นแล้วนึกถึงสตีเวนยูนิเวิร์สเลย เอ๊ะหรือว่าเอา meme สตีเวนยูนิเวิร์สมาล้อดีวะ รุ่นพี่บอกไม่ต้องกลัวดิอีกไม่นานก็จะสวยแล้วล่ะ สวยแบบใดก่อน สภาพนางตอนจับเกเกอรี่ไม่ได้ก็จะแบบปล่อยให้กูเข้าไป ปล่อยให้กูเข้าไป ที่เขาว่าตัวแสดงจริงไม่ใช่สลิงไม่ใช่อะไรทั้งนั้น คนที่อยู่ในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงไอ้นี่ก็เกรียนไปทั่วนะคนรู้จักเขาเริ่มโกรธแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยบันนี่ดูนี่สิ อะไรวะ อีดอก เอ้าด่าเขาเฉย เออ ก็สมกับเป็นเกเกอรี่ดีนะอ้าวเฟรดดี้ กูชอบภาพนี้จริงๆว่ะ โอ้เฟรดดี้รุ่นไหนเนี่ยดูนึบนิบน่ารักน่ากอดเหลือเกิน <laughs> จากในภาพเนี่ยภาพเต็มๆเนี่ยมันดูโศกมากเลยนะ คือลองคิดสภาพว่าเราโดนจับแล้วแบบโดนชูขึ้นมาอย่างเงี้ย เออ มันก็ดูเท่นะแต่มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ มันสุกเลยเว้ยอันเนี้ย อะไรนะเกเกอรี่ต่อยกับเด็กในโรงเรียนเหรอ ฉันกำลังไป เกเกอรี่ เกเกอรี่ นี่มึงชนะปะเนี่ย ชนะหรือแพ้วะ โอ้โห จะไม่ถามหาคู่กรณีหน่อยเหรอ <laughs> ก็ต้องเข้าใจวาเนสซ่านะฮะว่าเขาทำงานหนักก็ต้องเจอกับอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันค่อนข้างลำบากนะฮะ อืมอืมอืมใช่ใช่อืมมันเป็นงานที่หนักหนาแล้วก็ใหญ่หลวงจริงนะฮะ ในการเฝ้าห้างไงเออเฝ้าห้างก็ก็มียามไม่กี่คนไม่ใช่เหรอไม่เฟรดดี้ไม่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 ใช่รุ่นนี้สิ รุ่นก่อนก็มีอัฟตันก็มี เอารุ่นนี้ด้วยเหรอเฮ้ยเก๋โอ้ก็ไม่แย่นะสำหรับหุ่นให้ map เนี่ยเออถ้ามันมีหุ่นอย่างนี้ในเกมจริงๆก็น่าจะดีนะ จริง ๆ ภาพนี้มันก็ไม่มีอะไรให้ล้อหรอกแต่ว่ามันดูน่ารักดี เฮ้เฮ้เลี้ยงเลี้ยงนี่แหละ เอ้าไอเด็กเฮียและนี่คือสภาพของคุณเข้าไปดู Five Nights at Freddy's ในรูสามสิบสี่นายไปเจออะไรมาแฮปปี้เฮ้ยเจอหนูเออช่วยแบบว่าปล่อยให้กูทำงานของกูบ้างได้ไหมแบบว่าให้กูแบบแฮกระบบเสร็จอะไรแบบนี้ ก็ถ้าปล่อยให้มึงแฮกเกมกูก็ไม่จบสิวะ ฆ่ามันฆ่ามันฆ่าไหมเอ๊ะเดี๋ยวกูไม่อยากจะฆ่าไหมนี่หว่า เอาให้วาเดซ่าเอาไงไหมเอาไอห่าเออกูบอกให้มาฆ่ามันไงกูได้คู่ชิปวะเนี่ยอืมน่าเกลียดชิบหาย ไอ้มึงว่าใครได้เกรดได้เยอะอันนี้ก็ไม่แปลกนะเพราะว่าเฟดดี้เขาก็ฟันค่อนข้างใหญ่ก็จริงแต่เขาก็กินทีละนิดทีละหน่อยก็สไตล์เขาอะเออส่วนไอ้มอร์ตี้ค่อนข้างใหญ่นะปากก็ไม่แปลกส่วนดีเจเขาก็ฟันมันก็ค่อนข้างเรียงนะกัดก็จะแบ่งๆหน่อยเอ่ออันนี้เขาไม่มีปากเขากินไม่ได้กรุณาอย่าเตะบอลมาโดนกับรั้วอันนี้ก็ไม่ใช่บอลนะแต่มันเป็นไข่นะมันสรุปมอร์ตี้มันมีไข่ปะและหลังจากนั้นผมก็บอกไอเด็กเป็ดนี่ว่ากูจะเย็ดพ่อมึงเออเออกูไม่มีพ่อแต่ถ้ากูมีพ่อนั่นก็คือเฟดดี้มึงจะเย็ดเฟดดี้เหรอ่ะ Afton Generation วางขายแล้วก็อย่าวางขายแต่ไอเชี่ยมันพอภาคนี้ได้ไหมแบบว่ามาขายขำแล้วก็จบไปเลยได้ไหมอันเนี้ยเอ๊ะไม่ได้ตกใจที่แก๊งนะสนใจที่ลายเส้นเนี่ยลายเส้นนี้มันคุ้นๆนะมันเหมือนกับไอ้บิตเตอร์บีทที่มันเป็นเวอร์ชัน dark ปะวะเมื่อสันติไม่ใช่ทางออกเกกเกอรี่ที่ใช้ปืนต่อให้มันสันติแม่งก็คงใช้ปืนอยู่ดีแหละเกกเกอรี่อ่ะจริงๆมันก็ซ้ำนะแต่ผมชอบมากเลยไอ้เกกเกอรี่ถือปืนเนี่ยคือถ้าคุณชอบเกกเกอรี่ชุด maid เนี่ยผมก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณหรอกแต่ก็ขอให้มีความสุขนะเนี่ยเฟดดี้ผิดหวังในตัวคุณว่าคุณชอบเกกเกอรี่ชุด maid เนี่ยถ้าคุณไม่อยากให้เขาผิดหวังนะติดตามช่องนี้ซะกดไลค์ให้กูด้วยคือมันจะมีสัก Five Nights at Freddy's สักมีมไหมที่มันจะไม่มีไอ้ห้านิ้วนี่ตูดชันเนี่ยคราวนี้มันเป็นภาคอะไรปลอดภัยแบบอีดอกอะ <laughs> นะนะนี่มันกิกเกอรี่เทสดีสวัสดีครับ และสุดท้ายนี้ ไอ้โยเฟดดี้ดูอะไรอะไม่แบ่งกันเลยเดี๋ยวนะมาดูอะไรนะโอ้เชี่ย